สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนปีพุทธศักราช2565ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนปี65นี้นะคะการเงินของท่านนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีมากๆนะคะอยู่ในภพโชคลาภก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนะคะมีเข้ามาหลายๆทางนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะคิดอะไรหรือจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะบางท่านก็อาจจะการเงินนี้ได้มาโดยแบบง่ายๆหรือบางท่านก็อาจจะได้มาอย่างไม่คาดคิดก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะและในวันที่7นะคะมิถุนายนไปจนถึงวันที่15มิถุนายนนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าท่านจะทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปหรือเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อสื่อสารรวมไปถึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์การโทรศัพท์ไปหาคนรอบข้างท่านก็จะได้เงินมาตรงจุดนี้เช่นเดียวกันค่ะหรือคนรอบข้างนะคะอาจจะเอาเงินมาให้ท่านก็เป็นไปได้นะคะในช่วงตั้งแต่วันที่7มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่15มิถุนายนถ้าท่านคิดจะไปทวงเงินกับใครนะคะก็ขอให้ทำในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็จะได้เงินมาดังที่ท่านไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะคะนอกจากการเงินที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะในช่วงระยะเวลานี้แล้วนะคะท่านผู้ชมยังมีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่ 15-16 นี้ด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านชาวลัคนาราศีกรกฎจะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยค่ะว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือจะมีบุญวาสนาในตรงจุดนี้ไหมนะคะแต่ก็ขอให้ท่านนะคะให้มีสติแล้วเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานของท่านเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานนะคะก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีและก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเช่นนี้และก็มีดาวพระเกตุเสริมด้วยค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งที่ดีในภพที่ดีด้วยนะคะก็แสดงว่าการงานของช่วงระยะเวลานี้ ดีมากๆเลยนะคะมีงานเข้ามาหลายๆงานเลยทีเดียวค่ะจนรู้สึกว่าบางครั้งท่านก็จะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเครียดเหลือเกินในบางครั้งนะคะก็อาจจะทำให้ไม่สบายขึ้นมาก็เป็นไปได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีงานเข้ามามากมายเช่นนี้นะคะก็เป็นผลดีใช่ไหมคะยังดีกว่าที่เราไม่มีงานจะทำนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะก็ขอให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับคนในที่ทำงานนะคะถ้าเราจะพูดอะไรออกไปแบบตรงๆนะคะก็มักจะทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดความรู้สึกไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันนะคะก็ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้อดทนค่ะและก็ใจเย็นๆนะคะในเรื่องต่างๆเหล่านี้ในเมื่องานก็ดีเงินก็ดีนะคะแล้วทำไมล่ะคะเรื่องแค่นี้จะอดทนไม่ได้จริงไหมคะอย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่จะทำให้หัวใจของท่านชุ่มชื่นหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความรักความผูกพันนั่นเองค่ะในภพของคู่ครองนั้นนะคะก็ยังมีดาวพระเสาร์นะคะโคจรสิงสถิตอยู่ตรงนี้เป็นเวลาตั้งแต่ปลายปี63แล้วนะคะและอยู่ตรงนี้ถึง2ปีครึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะคะถ้าจะให้ออกก็ต้องรอประมาณต้นปี66ค่ะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะก็พยายามนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงระยะเวลานี้ค่ะค่อยๆดูกันไปนะคะความรักนะคะถ้าเราได้คนดีนะคะเราก็จะมีความสุขไปตลอดเลยเหมือนคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะแต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีนะคะแล้วก็เกิดความทุกข์และทมขมขื่นใจเช่นเดียวกันนะคะส่วนถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้มีความอดทนเป็นอย่างสูงค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเรื่องของความรักความผูกพันก็รู้สึกทุกอกทุกใจเหมือนไฟสุมขอนค่ะอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้คาราคาซังกันอยู่แบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้อดทนนะคะถ้าผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ท่านจะได้เจอในสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับความรักความผูกพันแน่นอนเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะขอเพียงอย่างเดียวนะคะในเรื่องของความรักอย่าคิดมากนะคะถ้าเราคิดมากแล้วก็จะเกิดทุกข์นั่นเองค่ะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานและการเงินของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ